สวยไหมครับเพื่อนๆครับเศรษฐีวิลสันนะครับสวยงามมากเลย สุดยอด นะครับปลูกประดับตกแต่งบ้านได้นะครับ เป็นไม้ใบที่มีความสวยงามในตัวนะครับ ปักชำตัดท่อนปักชำด้วยคล้ายๆกับกลุ่มสาวน้อยปะแป้งพวกนี้นะครับ สวยครับเศรษฐีวิลสัน ครับพามาชมสวนสวยครับ สวนที่เขาจัดตกแต่งไว้สวยมากนะครับ ในมุมตึกนะครับ มีไม้ดอกไม้ประดับหลายๆชนิดนะครับ เป็นสวนหินนะครับ เป็นสวนหินสวนไม้ดอกไม้ประดับ ข้างล่างก็จะไปโรยด้วยหินนะครับ รูปร่างแปลกๆสวยๆหลายๆชนิดเลยนะครับ หลายๆแบบเลย นะครับ มีทั้งดอกไม้สีชมพูนะครับ พืชใบเขียวนะครับ การวางหิน นะครับ ที่ออกแบบมาแล้วสวยงามนะครับ เข้ากับมุมตึกได้ดี นะครับ เพื่อนๆคนไหนถ้าสนใจอยากนำไปดัดแปลงหรือปรับปรุงหรือ นำไป ทำที่บ้านหรือที่สวนที่ทำงานได้เลยนะครับ เนี่ยผมมองดูแล้วสวยดีนะครับ สวยดี มีไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ไม้ใบด้วยนะครับ ก็ดูแล้วมัน จรรโลงใจดีนะครับ ดูแล้วมีความสุขนะครับ ดูแล้วมีความสุขมากๆนะครับ ถ้าได้นั่งจิบกาแฟข้างๆนี่โอ้โหจะเป็นอะไรที่คลาสสิกมากเลยครับเพื่อนๆครับ สวยงามจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกสีเหลือง ดอกสีชมพูนะครับ หรือออกเป็นสีชมพูเข้มนะครับ ออกสีน้ำเงินก็มีนะครับ ชมพูเข้มๆนี่ฮะ สวยมากนะครับ รู้สึกว่าเป็นศิลปะของการจัดวางนะครับ การจัดวาง นะครับ กระถางมาตั้งนะครับ เป็นกระถางมาตั้ง นะครับ แล้วก็แต่งพื้นนะครับด้วยหินนะครับ หินหลากชนิดนะครับ ขนาด ต่างๆลดหย่อนกันลงไปนะครับ นี่ครับ สวยไหมครับนะครับ ดอกไม้สวยๆเป็นไม้พุ่มเตี้ยไม้พุ่มสูงนะครับลดหลั่นกันลงมา ตามหลักการจัดสวนนะครับ ต่างๆนะครับ มีกระถางที่แบบเอานอนไว้นะครับ ในลักษณะวางแบบนอน นะครับ แบบตั้งนะครับ นี่เป็นไม้กระถางที่ ฝังลงไปในดินนะครับ ก็จะมีนะครับนี่สวยนะครับสวยมากนะครับ สวยนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจกับwangkham family ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ